ขอเป็นกฎต่อนะครับ PG ครับยกตัวอย่างมาสามข้อครับ
PG เหรอครับก็อย่างเช่นการส่งของข้ามกำแพงเนี่ยครับ แล้วก็ส่งของ บนรถ คนยืน ข้างรถอะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอบไวริสประเทศ lastcity นะครับ อันดับแรก เราก็มาดูครับวิธีขอ whitelist เขาให้กรอกตามนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลยตามข้อมูลของเรา เราก็ส่งไปที่ห้อง ส่ง whitelist ปึ๊บ แล้วเราก็เข้าไปห้องรอสอบประชาชนปึ๊บ เราก็รอเขามาดึงนะครับน่าจะใช่ มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องสอบแล้วนะ รอเขาเรียก คือตื่นเต้นอ่ะไม่เคยสอบแบบนี้อ่ะ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ ICOC
IC ชื่อ WerTaLai ครับผม OC ชื่อโต้ครับผม IC อายุ27 OC ก็27เท่ากันครับผม
Character play ครับ
character เป็น character เป็นคนรักสนุกครับผม ชอบทำอะไรใหม่ๆแต่งตัวออกเนียบๆหน่อย พูดจาตลกกวนๆเวลาคุยกับหญิงก็จะมีมุกเสี่ยวๆหน่อยครับ ไม่ชอบหาเรื่อง คนอื่นก่อนแต่ถึงจะรักสนุกถึงเวลาจริงจังก็จริงจังเต็มที่ครับผม
จริงจังไม่จริงโจ้โกโก้ไม่ใส่โอวัลตินแล้วมั้งนะ
ประมาณนั้นครับผมจริงจังไม่จริงโจ้ครับ
โอเค โอเคครับ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ขอเป็นกฎต่อนะครับ PG ครับยกตัวอย่างมาสามข้อครับ
PG เหรอครับก็อย่างเช่นการส่งของข้ามกำแพงเนี่ยครับ แล้วก็ส่งของ บนรถ คนยืน ข้างรถอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ประมาณว่าเหมือนตายแล้วพูดอะไรประมาณนี้ครับผม ฮัลโหลครับ
อ่า MG ครับยกตัวอย่างมาสามข้อครับ
MG อย่างเช่นการ stream snipe ครับ แล้วก็ประมาณว่า ใน IC ครับแต่ว่า OC บ้านอยู่ใกล้กันก็ มีเรื่องกันข้างนอก OC ก็เอามาปนกันใน IC ประมาณนี้ครับหรือไม่ก็มีเรื่องกันใน IC เอาออกมานอก OC ครับผม
โอเคครับ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะทุกคน จะผ่านไหมนะ ขอให้ผ่าน
อธิบายกฎ toxic นะครับ
กฎ toxic ก็คือการบัฟคำหยาบคายด่าบุปการีอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ลุกคุกคามทางเพศประมาณนี้ครับ
ยกตัวอย่างสถานการณ์ breaking หน่อยครับ
Breaking roleplay ก็อย่างเช่นผมจกปูนแล้วตำรวจจะมาจับกำลังมี story อย่างเงี้ยครับแล้วผมดิสออกนอกประเทศ หรือไม่ก็เขากำลังทำ story กันอยู่แล้วผมขับรถเข้าไปชนไปกวาดชนเลยประมาณนี้ครับ
ครับ โอเคมี <coughs> สักครู่นะครับมี
อะอะไรนะครับอะไรนะครับผม
อะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับรบกวนเปลี่ยนชื่อสัตว์ Discord ให้ตรงด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ผมขอถามอีกเรื่องได้ไหมครับ
ครับพูดมาเลยครับ
สอบสตรีมเมอร์นะครับผมสามารถมาสอบได้ข้างทีหลังได้ไหมครับเพราะว่าผมเพิ่งทำช่องทำเพจเงี้ยครับยังไม่มีผู้ติดตามอะไร
ต้องมีผู้ติดตามก่อนครับถึงจะสอบได้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ ครับเรียบร้อยแล้วครับผมแอดไว้เรียนให้เรียบร้อยแล้วครับไว้เจอกันในประเทศครับขอให้สนุกในประเทศด้วยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม อันนี้ผมกดออกได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับผม ได้แล้วครับเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงล่ะ ได้แล้วครับ ดีใจนะผมดีใจนะได้ whitelist แล้วเข้าประเทศได้เลย เราก็แค่ เปลี่ยน ได้ whitelist แล้วครับทุกคนเข้าประเทศได้แล้วเย้ ไป ก็จบลงไปแล้วสำหรับการสอบ whitelist ของ lastcity นะครับก็สรุปแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับขนาดผมที่เพิ่งเคยสอบ whitelist ครั้งแรกยังสอบได้เลยนะครับและเวลาก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ก็ใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม ก็ผมเข้าไปรอตั้งแต่1 ทุ่ม เข้าห้องสอบ2 ทุ่มครับแล้วก็ รอคนแรกสอบก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วก็เป็นคิวของผมก็ สอบเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่นานครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยอะไรสามารถ พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือมีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำผมมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวัยรุ่น ไปแล้วครับ สวัสดีครับวัยรุ่น